ทุกคนวันนี้พบกับผิงอัน อันแอคชั่นโชว์นะคะ วันนี้เราจะมาระบายสี อัช่างช่างทำรองเท้านะคะเนี่ยอันนี้ก็มีดินสอกับระบายสีนะคะเรามาระบายกันเลยค่ะนี่นะคะ ถ้าเปิดหนังสือออกก็จะมี พลาสติกต่างๆถ้าเปิดมาก็จะมีสติกเกอร์ต่างๆนะคะมีคุณตา มีหลานๆทุกคนนะคะ กับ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 กางเกงกับรองเท้ากับหัวใจหลากสี กับ ร้องเพลงกับสติกเกอร์ร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูข้างในนี้กันดีกว่าว่าเป็นอะไร ทำละละลำทำทำทำละละลำทำทำนี่เองค่ะอันนี้เป็นพี่น้องกันสองคนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดข้างในดูกันเลยนะคะเปิดเลย เปิดนี่นะคะ เปิดออกดูจะมีอะไรกัน นี่กันไปเที่ยว จะคอยดูรักรักกันเอาไว้ จะคอยรักเธอได้ไหม นี่มีคนตาตัดเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราเขียนกันเลยนะคะ นี่นะคะมันจะมี เส้นๆนะคะ เดี๋ยวเราเขียนตามเส้นกันเลยนะคะ แค่ขีดข้างบน แล้วก็มาลงข้างล่าง สวยไหมล่ะคะ เพราะเราฝึกนี่แหละคะ ต่อไป ต่อไปอันแรกนะคะ จากเด็กๆนะคะ จาก ควบคุมอารมณ์ของเด็ก เด็กมาเล่นกันด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาสามนาทีที่มืดก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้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 นตามมันอะให้ให้มันแบบ สวยที่มันแบบ ติดเอาอวัยวะของในเส้นของมันนะคะ เดี๋ยวเราไปค่ะ เดี๋ยวเรามา จุดตามเส้นของมันกันเลยค่ะ ลากข้างบนตรงนี้ มาเขียนจากตรงนี้แล้วก็ลากไปตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ลากตรงนี้ตรงนี้ก็หนูฝึกเขียนละคะ สวยไหมล่ะคะ ชินจาริกที่ชอบ หนึ่งสองหนึ่ง สาม บายสีกันก่อนเลยนะคะทุกคน อืม น่าอะไรอ่ะเปิดดูดีกว่าหน้าตาก็น่ารัก กระต่ายนี่นะ โห กิฟกระต่ายนี่นะ แต่ว่ามันหลุดแล้วนี่กาวหลุดเนี่ย ก็เอากาวออกเลย กาวแม่มัน ติดทำไมนักหนาเนี่ย